โอเคค่ะ ตั้งแต่ยี่สิบบาทนะคะ ทุกคนก่อนเข้าเนาะ ถึงแล้ว สวยมากเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเหมือนร้านคาเฟ่นะคะทุกคน จะเป็นบ้านแบบ สองชั้นอะ คนเยอะมาก นี่คือแบบสวยมาก เหมาะกับการถ่ายรูปมาก เขาเปิดมากี่วันแล้วอะดา
สามวัน
สามวันใช่ไหม
Gede ni gede pen.
เขาเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะทุกคน สวยมาก บอกว่าคนเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ
ตัวยาว
ไปทางไหนก่อน ทางนู้นเนาะ คือทุกคนสวยมาก สวยมากทุกคน คือวิวคือได้เว้ย และคือแบบพื้นที่อะกว้างมากเลย
เดี๋ยวถ่าย
กลัวตกมากเลยอะ มันแอบจะค้างๆนิดนึงไหมอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะทุกคน
ขึ้นไปด้านบนเหรอ
ว่าจะไปถ่ายก่อน ไปถ่ายก่อนดีกว่าเนาะ
ถ่ายด้านล่างป่ะนายหลังสุดปะล่ะ
ได้หมด คนเยอะมากทุกคน เนี่ยคือคนข้างหลัง เยอะมาก
มึงจะกล้าขึ้นเหรอด้านบน
กล้าเลยกลัวอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งทำใหม่ๆ
นี่ถ่ายตรงนี้สวยนี่
คนเยอะเบอ คนเยอะมากเลย นี่เราจะมาถ่ายกันตรงนี้นะคะทุกคน ซึ่งเขาบอกว่าจุดที่เราจะถ่ายอ่ะคือแบบถ่ายได้เยอะมาก แล้วก็สวยมากด้วย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ กล้าไปไหม <laughs> กล้าไปไหม <laughs> เกิดอาการกลัวนิดหน่อยนะคะทุกคน ยอมเปล่ายอมเปล่า ไปถ่ายนะ ยอมไหม
นั่ง
ไม่ <laughs> ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง คือคนเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
อันนี้ก็คือจุดที่เราจะไปถ่ายข้างหลังนะคะทุกคน
อ๋อ ก็ตอนมาสมมุติ kena bayar kita.
บอกว่าวิวสวยมากแล้วคือแบบตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนะ
อ๋อจะไปรู้ว่าโต
สวยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่าย ข้างในตรงนู้นนะ ซึ่งฟาคิดว่าน่าจะเป็นสุด แล้วแหละที่จะไปถ่ายนะคะทุกคน
Pak sini main jalan kat ni.
ไอ้วันนี้ไง
Lah, nak main pakai ramai.
นำไปปุกกรรมมานะคะทุกคน ซึ่งจริงๆอ่ะ แอบคิดแบบ เฮ้ย จะได้มาถ่ายหรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งคือฝนจะตกนะจ๊ะ
อ๋อ tengok gambar tu.
ไปไปไป นะ คนคือสวยมาก
Oh, kita.
มันจะมีค่าบริการเข้าทางยี่สิบบาทนะคะทุกคน
Tak apa tu.
แล้วก็มีขายแมสด้วยซึ่งใครที่แบบลืมพกพาแมสเนี่ย
Apa?
ก็สามารถซื้อได้
Eh, yo หิวข้าวแล้ว
โอ้แป๊บนึงจะถ่ายรูปก่อน
ออมค่ะเลย
ถ่ายตรงนี้เหรอ ไม่ถ่ายตรงนู้นก่อน
นี่ตรงนี้
ถ่ายตรงนู้นก่อน
อ๋อตรงนู้นเหรอ
ไปไปไป ไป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 
Ya,
ตักเลย
ya ni.
ถ้าไม่มีน้ำนี่คือแบบสวยมากเลยนะ วัดอ่ะ อยากไปถ่ายข้างบน เอาไป ลงก็คือลง เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ไม่ เราจะไปที่คาเฟ่อเมซอนที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะทุกคน เป็นแบบเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะ สวยป่ะ สวยมาก คือมันเหมาะกับการที่แบบเราจะมาแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยกับเพื่อนอ่ะ คือแบบโอเคมากเลยนะคะ แล้วก็มันมีบริการน้ำให้ด้วย
Kalau tak ada kita pergi esok oh Amazon tak.
กินร้านเหรอ
Esok tak esok tak pergi jogging.
Oh, tak apa, boleh lah kau tengok lah.
Lama lagi. Kita pergi tengok dulu ya.
ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่อเมซอนที่เพิ่งเปิดใหม่นะ คือแบบเขาบอกว่าวิวสวยมากทุกคน และแบบที่ถ่ายคือแบบโอเคมากเลย
โอเค เราจะไปตลาดต่อ
แล้วยูจะไปกินข้าวไหม
ไปไปกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยไปตลาด
ไป โอเค กลับบ้านแล้วใช่ไหม
ออกออกแล้วนะ
อ๋อ ก็คือเขามาขายช่วงเย็นอ่ะทุกคน
ออกนะ
ก็คือที่ขาย
จะออกยัง
ออกเลย
ไปถ่ายแล้วนะ
ไปถ่ายข้างหน้า ได้
เอ๊ะจะออกแล้วเหรอ
อะไรมันมี
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย <laughs> มีมีคนขโมยนี่ด้วยนะคะทุกคน ร้อนร้อน ไม่พร้อมที่จะ แวะดีเหรอล่ะท่านน้องเคยดอก
เจ้ายังนอนคิดเสร็จไปกินข้าว
ฮะ ก็อย่างนะ
ทำไมอะไปเราramang ayo.
Patu ada situ.
มา
สดใส ขอไปข้างนอก ไปอะค่ะทุกคน ไอ้นี่มันสูงด้วยอะ คือแบบข้างนอกอะก็ถ่ายได้นะ
ตรงนั้นน่ะ
จุดเช็คอินอะทุกคนต้องมาเช็คอินนะเว้ยตรงเนี้ยคือแบบดีดีมากแม่ แล้วคือแบบสวยมาก ก็ทุกคนสำหรับใครที่แบบลืมพาแมสมา มันมันมีที่ขายแมสด้วยนะที่ว่าสิบบาทมั้งทุกคน ถ้าไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอีก ซึ่งจะบอกว่าที่ถ่ายคือแบบเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินแล้วก็จะไปถ่ายรูปด้วยนะทุกคน ตรงนู้นมันตรงนู้นมันก็ถ่ายได้นะคะนะ ถ่ายเนี่ย
นะเออ อารมณ์มันไม่ดอกสูง
มาหรือว่ามาหรืออะไรมั้ง อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะ
Kita nak beli tak?
ไปบลีละไอ
Tidak. Kenapa nak beli?
ปายนาราตรงนี้
Ah, macam. Ah.
ได้แป๊บ เดี๋ยวฟ้าจะมาบอกอีกทีนะว่า จุดของมันเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง Satu dua tiga คลิปก็ต้องทำ ถ่ายก็ต้องถ่ายคิดดูยูทูบเบอร์ Satu dua tiga Satu dua tiga เด้ เด้
Tiga
เนาะ
Okey, okey, semangat.
จะไปถ่ายรูปก่อนไปนึง คือแบบยิ่งยิ่งช่วงเย็นอ่ะ คนยิ่งเยอะนะ สำหรับใครอ่ะที่จะมาถ่ายรูปนะ ฟ้าแนะนำให้มาแบบ เที่ยงเที่ยงนิดนึงอ่ะ ฟ้าว่าคนน่าจะไม่เยอะนะ
แต่ว่าแต่แต่ว่าวันนี้ยังไม่มียังไม่มีแดดด้วยนี่
ใช่ ยิ่งแบบช่วงเย็นๆนะ ยิ่งถ่ายแล้วก็มันจะยิ่งสวย เพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีแดดไง เข้าใจ feel ปะ มีข้างในตรงนี้ นะคะทุกคน แล้วก็มีตรงนี้ด้วย เอา น้ำแดง ตลาดนัด อ๋อ มันคือตลาดนัดเหรอกะตรงนี้ อ๋อ ทุกคนคือมันมีตลาดนัด สะพานยาว ใช่ ไม่บอกไม่รู้ มันจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคนสองวันนะ น่าจะเป็นโซนตรงนี้ นี่ คือเมื่อกี้ที่เขาบอกว่า เออเนี่ย มีตลาดนัดด้วยนะ
Marai, marai, marai.
พูดเยอะต่อไหมไหม
Mai marai kalau punya nak masuk ciu. Ya, budak tak sekolah lah kan. Muka ini sekolah. Muka วันอาทิตย์tu ramai tu. Demo mari ha. Ni sekolah ni. Ni หาดใหญ่ก็ramai.
ฟ้าถ่ายเยอะไม่ได้นะคะทุกคน ส่วนหนึ่งก็คือคนเยอะ เดี๋ยวจะซื้อโดมนะ แบบ คลิปก็คงจะดีกว่านี้อะ เย้ สิบบาท
ว่าสิบห้าบาท
มันก็เดี๋ยว หมดละ คือคนเยอะมากเว้ย ถ้าเมื่อวานนะ ถ้าเรามาคนเยอะกว่านี้อีก เพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีถนนคนเดินด้วยไง แล้วคือแบบตรงนี้มันเปิดเนี่ยทุกคน มันก็ยิ่งเยอะอะ คือจะถ่ายยากมาก เพราะว่าคนเยอะมาก และแบบต้องรออ่ะ เข้าใจ feel ปะ
แบบมุตุ้ม
ตรงที่นี่ โอเคค่ะทุกคน จะไปคาเฟ่อเมซอนไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูตอนต่อไป
เราดูตอนต่อไป
ถ้าไม่ทันก็ไปพรุ่งนี้
ไม่ต้องไป
ถ้าไม่ทันต้องไปพรุ่งนี้ไง
แต่สวยมากเลยนะโยวะเลย
เกสเหรอ
ได้หมด
Esok เราทำน้ำจิ้มแล้วก็ไปอเมซอนเลยถ้าทันไปวันนี้
อ่าแจ้งแล้วนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะไปทานข้าวก่อนนะ ไปละเดี๋ยวเจอกันที่ร้านร้านอะไรไม่รู้อ่ะ ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กด subscribe ให้ด้วยนะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฟ้าอาจจะไม่ได้ตัดต่อคลิปแบบยาวมาก ยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปบ๊ายบาย